ชาวราศีกุม เดือนตุลาคม พื้นดวงประจำราศี ชาวราศีกุมเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง มีความเป็นอิสระ และชอบการทำงานที่ไม่ซ้ำซากจำเจเลยค่ะ คุณมีความสามารถในการมองการไกล และชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างเสมอค่ะ การงาน การงานในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีกุมจะมีความก้าวหน้าและมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อิทธิพลดาวพฤหัสบดีอาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน หรือมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้กับองค์กร ควรใช้ความสามารถในการสื่อสาร และการเจรจาต่อรองให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่เลยค่ะ การเงิน ในเดือนตุลาคมนี้ การเงินของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี มีรายได้เข้ามาจากหลายทางเลยค่ะ อิทธิพลดาวศุกร์อาจทำให้มีรายได้พิเศษจากงานที่คุณทำอยู่ หรือจากช่องทางที่เกี่ยวข้องกับงานโดยตรง แต่ก็อยากให้ระวังรายจ่ายที่อาจเกิดขึ้นจากเรื่องส่วนตัวหรือความสุขส่วนตัวที่ต้องใช้เงินซื้อมานิดนึงนะคะ ความรัก ความรักของชาวราศีกุมในเดือนนี้จะโดดเด่นและเต็มไปด้วยความโรแมนติกค่ะ อิทธิพลดาวอาทิตย์จะนำพาความสุขและความอบอุ่นมาให้ คนมีคู่ความสัมพันธ์จะมีความลึกซึ้งและเข้มข้นมากขึ้น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่น่าสนใจในแวดวงสังคม หรือจากการเดินทางท่องเที่ยว อย่าพลาดโอกาสในการทำความรู้จักนะคะ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมในเดือนนี้ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ แต่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือเรื่องของความเครียดที่อาจมาจากการทำงานที่หนักขึ้น และการพักผ่อนไม่เพียงพอที่อาจส่งผลให้ร่างกายอ่อนเพลียได้ค่ะ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดด้วยนะคะ โชคลาภ เป็นเดือนที่ดีของชาวกุมภ์ค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือจากการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนดีเกินคาดหมาย มีโอกาสได้รับของขวัญหรือทรัพย์สินมีค่าจากคนที่คุณรัก หรือจากช่องทางที่คาดไม่ถึงด้วยค่ะ สรุปคำทำนายชาวราศีกุมภ์ การงาน ก้าวหน้าและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน การเงิน การเงินดี มีรายได้จากหลายทาง แต่ต้องวางแผนการใช้จ่าย ความรัก ความรักโดดเด่นและเต็มไปด้วยความโรแมนติก คนโสดมีโอกาสเจอคนน่าสนใจในแวดวงสังคม สุขภาพ แข็งแรงดี ควรระวังความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอ โชคลาภ ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนดีเกินคาดหมาย